พระอนุรุทธเถระเป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า นับเนื่องในพระอสีติมหาสาวก 80 องค์ ที่สำคัญในพระพุทธศาสนา สมัยพุทธกาล พระอนุรุทธเถระเป็นพระประยูรญาติของพระพุทธเจ้า
โดยท่านเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ ผู้เป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้เป็นพระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ พระอนุรุทธเถระออกผนวดพร้อมกับเจ้าชายราชกุมารอีก5พระองค์ คือพระเจ้าภัททิยศากยราชา เจ้าชายอานันทะ เจ้าชายภัคคคุ เจ้าชายกิมพิละ เจ้าชายเทวทัต และนายช่างกัลบก นามว่านายอุบาลีภูสามาลา อีกหนึ่งท่านรวมเป็น7ท่าน สถานที่ณอนุปิยนิคม เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านมักจะตรวจดูสัตว์โลก ด้วยทิพยจักษุอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าจึงยกย่องท่านให้เป็น พระเอตทัคคะ ผู้เลิศทางทิพยจักษุญาณ หรือตาทิพย์